ใครมีเหรียญครุฑตรงนะครับหรือครุฑปี 2525 นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆ FC นะครับลองสังเกตดูที่บ้านท่านนะครับก็มีราคาในตลาดนักสะสมนะครับตั้งแต่หลักแสนนะครับ 300,000 ถึง 500,000 บาทเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับติดตามรับชมในคลิปไปพร้อมๆกับผมได้เลยอันดับแรกนะครับเพื่อนๆ FC นะครับลองสังเกตเหรียญ ครุฑตรงแบบนี้นะครับ5 บาทครุฑ ที่บ้านท่านดีๆนะครับเพราะว่ามันจะมีด้วยกันอยู่2บล็อกนะครับ ก็ ให้คิดง่ายๆนะครับก็จะเหมือนเหรียญในส่วนของบล็อก พระเศียรเล็กในส่วนของวัดพระแก้วนะครับที่จะมีลักษณะคล้ายๆกันแต่เขาก็จะมีวิธีการดูที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกนะครับพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับหรือเหรียญทางด้านหัวนะครับทั้ง2บล็อกมา ให้เพื่อนๆ FC ได้ดูนะครับในส่วนของทางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นในส่วนของเหรียญบล็อกปกตินะครับส่วนขวามือนะครับก็จะเป็นในส่วนของ บล็อกแบบหายากนะครับก็คือบล็อกพระเศียรเล็กเพื่อนลองสังเกตดูที่พระบรมรูปนะครับของรัชกาลที่ 9 ให้ดีๆนะครับก็จะมีลักษณะแบบที่แตกต่างกันมากพอสมควรเลยนะครับถ้า ท่านใดที่ยังแยกกันไม่ออกจริงๆก็เดี๋ยวสามารถส่งภาพเหรียญหรือ เหรียญครุฑนะครับปี 2525 นะครับมาให้ผมดูก่อนได้นะครับว่าใช่ตามแบบที่ผมรับซื้อหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ ท้ายคลิปละกันนะครับก็ ลักษณะของเขานะครับเพื่อนๆ FC นะครับลองสังเกตดูนะครับมันจะมี หลายจุดเลยนะครับที่ไม่เหมือนกัน ทั้งพระบรมรูปนะครับแล้วก็ลักษณะของการดูนะครับเดี๋ยวผมจะวงไว้ให้เป็นจุดๆนะครับ จุดที่เป็นดอเด็กนะครับเพื่อนๆ FC นะครับ ดูคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับดอเด็กของฝั่งที่มันหาได้ยากเนี่ยมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ มีช่องว่างนะครับมากพอสมควรเลยจุดต่อมานะครับก็คือในส่วนปกคอเสื้อนะครับของรัชกาลที่ 9นะครับสังเกตเห็นไหมครับว่ามีจุดที่แตกต่างกันก็คือลักษณะของปกคอเสื้อเนี่ยจะสั้นนะครับแล้วก็ แตกต่างจากบล็อกปกตินะครับบล็อกปกติเนี่ยจะปกคอเสื้อของพระองค์ท่านเนี่ยจะ ยาวขึ้นมานะครับพอสมควรเลยนะครับดังนั้นนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังดูไม่ออกจริงๆก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งภาพมาให้ผมดูได้นะครับดูเหรียญแบบนี้นะครับต้องใช้เรียกว่า ความสามารถในการดูสักเล็กน้อยนะครับความสามารถในการสังเกตสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเหรียญที่ดูได้สำหรับคนที่ตั้งใจดูนะครับ แต่ถ้าเป็นนักสะสมมือใหม่ๆเนี่ยก็อาจจะงงๆนิดๆนะครับว่าเอ้าเขาดูกันยังไงนะครับลักษณะของเหรียญก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับก็ ใครที่ ดูไม่เป็นก็อย่าลืมส่งภาพเข้ามาให้ ผมดูแทนได้นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะทิ้ง ช่องทางการติดต่อมาให้ที่ท้ายคลิปแล้วกัน นะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ ราคาประเมินเริ่มต้นตั้งแต่ 300,000 จนถึง 500,000 บาทเป็นเหรียญที่ ผมถือว่าเป็นเหรียญที่หาได้ยากในตลาดนักสะสมนะครับแล้วก็เป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญในตำนานเลยที่ว่า อาจจะเจอกันไม่กี่เหรียญในประเทศไทยก็เป็นไปได้นะครับ ดังนั้นนะถ้าใครที่มีเนี่ยบอกเลยนะครับเหรียญเดียวนะครับพลิกเลย แต่ถ้าดูไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ ส่งมาให้ผมดูได้นะครับ ผ่านทางช่องทางไลน์นะครับ ราคาตรงกันก็สามารถปิดได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ 5 บาทครุฑตรงนะครับปีพ.ศ. 2525 นะครับเพื่อนๆ FC ใครที่มีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ไปดูช่องทางการติดต่อที่ผมทิ้งไว้ให้ได้เลยนะครับ
If you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE, right in your side. You will never see me coming. You gon' die if you try, you just might get a little bit of trouble. KNIFE.